ครับ ก็ปลูกไผ่บงหวานครับ ที่ได้รับมาวันนี้ก็ทำการแกะกล่องแล้วก็ปลูกเลยครับ สี่ต้นครับ นี่ให้ดูครับ สี่ต้น ปลูกที่บนยอดเขาครับ บนยอดเขาระหว่างสวนปาล์มนี่แหละครับ นี่ครับ ว่าเป็นยังไง นี่ครับ ความรก ก็เราก็ปลูก หามาปลูกหลายอย่างแล้วไม่รอดครับ เพราะว่าตายหมดครับ ผมก็เลยมาเอาวิธีนี่แหละครับ ปลูกไผ่บงหวานดูครับ ตามมีตามเกิดครับ ไม่หวังผลเท่าไหร่ครับ ลองดูครับ ตามมีตามเกิดครับ สี่ต้น แต่จะรอดหรือไม่รอด แต่ก็ที่เห็นอยู่ด้านหน้านี่ก็คือเป็นไผ่ครับ เห็นอยู่ด้านหน้านี่ก็เป็นไผ่ 3 ฤดู และซางหม่น แล้วก็กิมซุงครับ ที่ปลูกอยู่ตอนนี้ก็หนึ่ง สามกอ สี่กอ ห้ากอ แล้วก็แปดกอแล้วครับทั้งหมด แต่เห็นผลอยู่แล้วประมาณสามกอ ลงใหม่ปีนี้ว่าเดือนปีนี้หกกอครับ นี่ครับ นี่คือไผ่บงหวานครับ ที่ผมเอามาปลูกวันนี้ครับ ก็หลังจากทำคลิปมาก็มีไผ่บงหวาน แล้วก็ไก่ป่า F1 เลือดป่าร้อยครับ ก็จะมีอยู่แนวนี้แหละครับ ครับ เป็นระหว่างคลิปของไก่ป่า F1 ไก่ป่าน้ำหนึ่งครับ เชื้อป่าร้อยครับ แล้วก็ไผ่บงหวาน แล้วก็ไผ่กิมซุง แล้วก็ไผ่สามฤดู แล้วไผ่ซางหม่นครับ นี่ครับ เนี่ย ที่ให้ดูปลูกวันนี้ก็หน้าฝนครับ ของปีนี้ครับ หนึ่งต้น สองต้น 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 สามต้น สามต้น สี่ต้นครับ ให้ดู นี่คือไผ่บงหวาน ไผ่ที่ว่ากินดิบได้ครับ ก็ลองดูครับ จะเป็นยังไงก็แล้วแต่โชควาสนาครับ ไม่หวังผลครับ เพราะว่าผมเน้นไปทางยางมากกว่า เพราะว่าผมปลูกอยู่ระหว่างเขตแดนสวนยางครับ สวนยางก็ประมาณ 20 ไร่ครับ ก็ปลูกครับ ก็กรีดไปครับ ก็เสียสละต้นยางไปต้นหนึ่งครับ ฟันทิ้งไปครับ ต้นยาง เสียสละต้นยางไปต้นหนึ่ง ต้นนี้ก็พอเก็บไว้กรีดครับ ต้นยางก็กรีดแล้วครับ นี่ครับ นี่คือไผ่บงหวานครับ ไผ่บงหวาน นี่คือไผ่บงหวานปลูกแล้วครับ ก็ได้ทำคลิปของไผ่บงหวาน นี่คือต้นที่สาม ต้นที่สี่ นั่นคือไผ่ ไผ่สามฤดูครับ ไผ่สามฤดู ก็ปีนี้เข้าปีที่ 2 หรือที่ 3 เนี่ยครับ นี่ครับ ปีนี้เข้าปีที่ 3 ตัวนี้ออกหน่อแล้วครับ ไผ่สามฤดูตัวนี้ออกหน่อแล้วครับ ออกหน่อ ออกหน่อแล้วครับ นี่คือไผ่บงหวาน นี่คือไผ่บงหวานครับ นี่ไผ่กิมซุงครับ นี่คือไผ่กิมซุง ไผ่กิมซุง นี่คือไผ่กิมซุงที่ปลูก ขึ้นแล้วครับ ไผ่กิมซุง ไผ่กิมซุงหนึ่งต้น สองต้นที่ปลูกใหม่ แล้วก็ไผ่บงหวานตรงหนึ่งต้น สองต้น สามต้น สี่ต้นฝั่งนู้นครับ สี่ต้น รอบๆ ฝั่งนี้ครับ นะครับ ดูครับบรรยากาศรอบๆ อันนี้ไผ่สามฤดูครับ ให้ดูสามฤดูออกหน่อแล้วครับ หนึ่งหน่อ หนึ่งหน่อ สองหน่อ หนึ่งหน่อ สองหน่อ หน่อใหญ่ครับ สามหน่อ หน่อใหญ่ครับ สามฤดูครับ ของปีนี้ปีที่ 3 เข้าปีที่ 3 ครับ ฝนนี้เข้าปีที่ 3 นี่ซางมูลครับ ซางมูลครับ หน่อใหญ่มากเลยครับ ซางมูล ซางมูลครับ ซางมูล มีทั้งซางมูล มีทั้งสามฤดู มีทั้งกิมซุง มีทั้งไผ่บงหวานครับ Together Together รวมมิตรครับ เป็น two ก็ no separate แล้วครับ together ไปเลย รวมไปเลยครับ นี่ครับ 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 หน่อใหญ่ครับ นี่หน่อใหญ่ครับ Together bamboo name ครับ Together bamboo name. It's a name ซางมูล It's a name กิมซุง It's a name bamboo ไผ่บงหวาน เนี่ย ซางมูลนี่ลำหน่อใหญ่ครับ ซางมูลนี่หน่อใหญ่ Bamboo ซางมูล Bamboo ซางมูล Bamboo กิมซุง Bamboo กิมซุง Bamboo กิมซุง นี่ฝั่งนี้ครับ Bamboo กิมซุง Bamboo กิมซุงฝั่งนี้ครับ ครับ นี่ Bamboo กิมซุงฝั่งนี้ครับ ก็ ครับ ครับ Bamboo กิมซุง ปีนี้เข้าปีที่ 3 ครับ ปีนี้เข้าปี ออกหน่อแล้วครับ ออกหน่อแล้วครับ ปีที่ 3 ก็ออกหน่อแล้วครับ ครับ ปีที่ 3 ก็ออกหน่อแล้วครับ ครับ ฝั่งนี้ก็สตอ สตอพันธุ์ครับ สตอพันธุ์ สตอ มันก็ปลูกสตอสองต้นครับ ปลูกสตอสองต้นจะรอดไม่รอดแหละ ก็ยังไม่มั่นใจครับ แต่ว่าปลูกไผ่ครับ ปลูกไผ่แล้วโอเคครับ เพราะว่าสตอนี้จะสู้ไผ่ ต้นไม้เลยข้างๆ ไผ่ล้มลุกแถวนี้ไม่ได้ เพราะเป็นต้นไม้ ต้นหนาม ต้นไม้ ต้นอะไรครับ เป็นป่า ข้างๆ ก็เป็นป่าครับ ข้างๆ เป็นป่า ให้เห็นครับ นี่ครับ อันนี้คือกิมซุงครับ ให้ดูกิมซุงครับ นี่คือกิมซุงครับ นี่ครับ สตอครับ ให้ดูสตอครับ เอาครับ ก็ขอบคุณครับทุกท่านที่ให้เข้ามารับชมทางช่อง YouTube ประเด็นจินพละครับ ฝากไว้ครับ คลิปไก่ป่า ไก่เถื่อนกับไก่ป่า F1 ครับ แล้วก็ไก่ป่าพันธุ์ผสมมีหมดครับ ยังไงก็สนใจก็ติดต่อผมได้ครับผมครับ